สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ และก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ วันนี้ทางร้านก็มีจัดส่งนะครับเป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องปลูกอ้อยขนาด รถไถ 95 แรง ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สามารถ ใช้กับรถไถ 95 แรงขึ้นไปนะครับ วันนี้ทางร้านจัดส่งนะครับเป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ หัวปลูกคู่นะครับร่อง 60 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวปลูกคู่ร่อง 60 นะครับ ตัวนี้จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ อยู่ที่ตำบลหนองแกนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปใส่กับรถไถรุ่น 108 แรงนะครับ ขนาดนะครับขนาดของโครงสร้างนะครับ ขนาดของ หัวปลูกนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่2เมตร20นะครับ กว้าง2เมตร20นะครับ ตัวนี้ ใหญ่และ สูงนะครับ คอกนะครับสูงเมตร30นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้งสองสาขานะครับ ชื่อสาขาที่1นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ และนี่สาขาที่2นะครับร้านก็จะตั้งอยู่นะครับ หมู่4นะครับตำบลหันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ย้ำอีกครั้งครับหมู่ที่4ตำบลหันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เดี๋ยวทางนั้นก็กำลังเตรียมขึ้นของนะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ถึงบ้านลูกค้าจะรีวิวนะครับ แล้วก็ ปิดชิป นะครับผม ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับ ผมก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะค่ำนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวนะครับ ก็พระอาทิตย์เริ่มตกเร็วนะครับ ผมก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ขนาดหัวปลูกนะครับ ร่อง 60 นะครับ ใช้กับรถไถรุ่น 95 แรงไปจนถึง 108 แรงนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาจัดส่งนะครับ อยู่ที่บ้านสำราญสุขนะครับ ตำบลหนองแกนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ฐานนะครับฐานขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่2เมตร20นะครับ ใหญ่เลยนะครับ หัวนี้ก็จะเป็นหัวที่3นะครับ ให้กับลูกค้านะครับอยู่ที่บ้านสำราญสุขนะครับ เป็นหัวที่3แล้วนะครับสำหรับหมู่บ้าน สำราญสุขนะครับ อยู่ตำบลหนองแกนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้ง2สาขานะครับ สาขาที่1นะครับโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่2นะครับอยู่ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวปลูกใหญ่นะครับ เป็นขนาดหัวปลูก ใช้กับสำหรับรถไถรุ่น 95 แรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ สำหรับ คลิปต่อไปนะครับ ทางร้านจะไปส่งของที่จังหวัดไหนนะครับ ก็ รอติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจทางร้านนะครับ แล้วก็สั่งจองจากทางร้านนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอขอบคุณครับ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ที่จังหวัด ไหนนะครับ ก็รอติดตามรอรับชมคลิปได้นะครับ สวัสดีครับ